เด้อเอ้ยจุลี่กับไอ้เควินแล้วก็
ไอ้นุ้ย
Bao Deam แล้วก็
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
เอ้ยนุ้ยเนาะเพิ่นช่วยกินทานนำพ่อ แล้วก็ให้เพิ่น
มันน้อยหนึ่งงานซุปพอคำซีหายบักได้หลายมันมาหน่อยใจ
มึงก็ว่าไปจะได้เขาเสียน้ำมันเลย
เบ้าว่านี่
บ่ว่า
อืมพวกมึงก็ตายที่เขาหายหลายๆว่า
กูให้จังหลานอนาพุ่น
สอบมันก่อน
สอบมั้ง จับปลายมันผูกจังเนาะ สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีมเกาหลานเนาะ มื้อนี้ก็แม่นอยู่ที่
บ้านคำศรี
บ้านคำศรีเนาะทุกคน เฮามาฮอดแต่บ้านนี่พุ่นแหละ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกับสิบสองโมงเนาะประมาณหนึ่งโมงเราจะออกไปส่งสการพ่อคำศรีเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่า ส่งสการก็คือหมายความว่า อิหยังวะ
ออกป่ากัน
ออกป่าอิหยังว่าสถานอิหยังวะโอ้ สับสน
ประสานปกิจศพ <laughs> ว่าบ่เป็นเว้ยซับอันน่ะ
ภาษา ภาษา
สะอิหยังวะสานปกิจอีบ่เป็นนะ
เอออีทางไหนโอ้มีแต่ว่าเนี่ยมือปลงศพพอคำศรีเนาะมื้อนี้เนาะ ก็คือมื้อวานนี้เนาะหลังจากมาแล้วตอนกลางคืนก็มี เอื้อยเนาะเอื้อยจูดี้เนาะเราฝากเงินมากินทานนำกับคำศรีเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ไปเอาทอนออกให้เพิ่น จำนวนประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่แหละ แล้วจูดี้ฝากแล้วก็ของ Bao Deam เนาะที่ว่าบ่ทันให้เพิ่น ของ Bao Deam บ่ทันให้ช่วยเพิ่นก็ สิกดไปให้พร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวก็มีอ้ายเควินเนาะฝากมาแต่ปากเซพุ่นน่ะอ้ายที่ว่า เรามาแต่อเมริกาเนาะที่ว่าเราเซาอยู่จำปาสักแกนนั่นแหละ แล้วก็ฝากเงินมานำ Bao Deam นำจำนวน ห้าสิบดอลลาร์เนาะ ถ้าตีเป็นเงินลาวประมาณล้านปลายนิดๆก็ฝากมา ก็พอดีสิไปกดออกรวมให้เพิ่นเนาะก็ตกอยู่ประมาณสี่ล้านปลายแหละพี่น้อง แต่ปกติอันสามล้านปลายนะแต่ของ Bao Deam สิช่วยเพิ่นล้านหนึ่งก็ประมาณสี่ล้านปลาย ตอนนี้ก็ออกมาก็บิ๊กใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูปคือบาซุกตีจับเงิน
ก็จะ
กูคิดว่าเซ็นซื้อแนวอีจัง
เซ็นสัญญาแล้วเนาะ
พอมันถ่ายลงเฟซจังซี่จับนี่แหละ
ปานแบบว่าเซ็นสัญญาซื้อขายกันนี่เนาะ
อืม คือเซ็นเอกสารอีสังนี่นะบาซุกเฮ็ดพี่เรื่องขนาด ตู้กดเงินอยู่ไสวะ ตอนนั้นคือเห็นอยู่แถวนี้วะ
เออนะก็คุ้นอยู่ได้
อ้าวเขามากออกไปบ่วะ
อืม พี่น้องทุกคนเนาะ เซโนเซโน
ซื้อปิ้งไก่ไปให้เมียก่อน
ซื้อปิ้งไก่ไปให้เมีย
อืม
เพราะว่าเมีย
เมีย ไปไปเด็กน้อยเด้
มีเด็กน้อยเนาะมีลูกมีเต้ามานำเด็กน้อยเขาก็จะบ่อยากให้ไป อันนั้นเนาะงานศพปานใดแบบว่า ย่านว่าเด็กน้อยขวัญอ่อนนะทุกคนตามฮีตตามข้อประเพณีลาวเก่าเนาะ เชื่อกันว่าเด็กน้อยขวัญอ่อนจะได้มาแบบว่า มักซอมักไห้หั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่า บ่ให้ไปนำเนาะคือเมียบิ๊กใหญ่ก็ท่าอยู่โรงแรมคือมีแต่สิไปก็มีแต่ Bao Deam บิ๊กใหญ่ บ่าวสกลเนาะสามคน ที่ว่าพักอยู่โรงแรมจูเพิงอากอย จูบ่าวสุกบ่าวหยังหั้นเพิ่นพักอยู่บ่อนต่างหากพี่น้อง เอ้าก็มีแต่สิไปเจอกันอยู่เรือนคำศรีบ้านพินพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกดเงินก่อน ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ไปกดเงินมาแล้วเนาะเงินที่ว่าไปถอนเงินมาที่ว่าเขาฝากมาเนี่ย ฝากมากินทานนำพ่อคำศรีพี่น้อง นี่ก็คือของเอื้อยจูดี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนาะ ร้อยร้อยดอลลาร์นะทุกคนตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเนาะของไอเควินเด้อนี่เด้อ ของไอเควินก็เอ้ยนุยเราฝากมาเนาะฝากมากินทานน้ำพอคำซีตัวนี้ แต่มื้อวานเนี่ยเพราะว่าเราบ่ได้ให้คำซีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่ของไผนี่
ตัวนี้ของ Bao Deam เนาะ สวยสำสวยไหลเนาะสำแห้งเฮานี่แหละ เอากับ ภาระหลายกันเนาะกับบ่ว่ากันเนาะสวยส่ำนี้เฮากับสวยจำแห้งเนาะ
บ่สุกเราเครียดนะฮะ
คือว่าซั่น
เอา
ผูกแขนเราห้าร้อยบาทบ่
บัดงานวันเกิดข่อยหาบ่สุกว่ามาวันเกิดข่อยผูกแขนห้าร้อย บัดงานศพพ่อคำศรีให้หลายว่าซั่น เครียดอีกบ่สุก
โอ้บ่ว่าบ่สุก
อันแหละ
คนละงานกันเด้
คนละงานกันจะสิมาเครียดฉันบ่ได้จะบ่สุก เครียดเนาะร้านนี้โอ้ย
โอ้
เครียด
ตอน
เว้าซะบ่เบิ่งว่ายังอีก
เมื่อวานนี้บิ๊กใหญ่ก็ซวยล้านหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่าภาระก็หลายเนาะก็เฮือนซ่านมันซองล้านหนึ่งนี่ก็หลายเติบแล้วนี่ ห้าสิบดอลเนาะคันเทียบใส่เงินเงินเดือนก็ประมาณห้าสิบดอล
หลายอันนี้ที่สวยงาม
สวยกันเนาะพี่น้อง เอ้าวันนี้ ก็ตกอยู่รวมทั้งหมดสี่ล้านปลายพี่น้อง แล้วจะไปหมอไปคำซีบัดนี้ คำซีเขาบวชบ่จักเลย
นี่
คือสิยังเนาะ
หมวกก็ซื้อมาเพิ่น
บอกนี่จั่วได้บ่จั่ว
จั่วเนาะจั่วคำสี เอาพี่น้องเจอกันที่เพื่อนคำสีวันนี้
จั่ว
จั่วเออจั่วคำสี
ลูกหลานที่พี่น้องเด้อ
เด้ อพ่อเอ้ย
สิขึ้นลงโซ่เด้อปัจจุบันเด้อเอาเอา เอาเชิญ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 เอาพอไปแห้งลูกหลานเด้อน้องแข็งแห้งขึ้นมาเชิญมาพี่เด้อ
เด้อพ่อเอ้ยมื้อนี้ลูกแล้วมากินทานเด้อมีไก่จูดี้แน่แล้วก็
เชิญขึ้นมาเด้อเอามีหลายเครื่องอยู่นี่
ไอ้เควินกับไอ้นุ้ยเนาะพร้อมครอบครัวเราฝากเงินมาให้กินทานนำพอ
เก็บเครื่องเก็บของใส่กันเด้อขึ้นรถละเด้อขึ้นรถขึ้นล่างเด้อสิขึ้นไปภาษาอะไรนี่ไหน
มี Bao Deam แน่
เด้อพอเด้ออันนี้หมู่ของลูกเด้อ Bao Deam แล้วก็เอ้ยจูดี้แล้วก็ไอ้เควินทางยู
เอาเชิญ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  เอาเชิญไปเลย เชิญลูกหลาน
เอส เอ เนาะเพิ่นน่ะ
ญาติพี่น้องเนาะแม่
เอาไม้ใกล้
แม่
เอาไม้ใกล้
ยับไปยับไปไกล
เด้อ ผู้แข็งแห้งเชิญขึ้นมาเด้อเอา
อ่าเพิ่นช่วยกินทานนำพ่อเด้อนี่เด้อเอ้ยจูดี้กับไอ้เควินแล้วก็
เออเชิญเชิญได้
ไอ้นุ้ย
หลายมีต้นมีต้น
Bao Deam แล้วก็
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
เครื่อง
เอ้ยนุ้ยเนาะเพิ่นช่วยกินทานนำพ่อ
ต่างๆเครื่องพิเศษอัปสนังใจมีหลายเด้อเชิญขึ้นมาเชิญขึ้นมา
ได้ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เอา
ให้เพิ่นทางลูกของเพิ่นเจ้าไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ
เอาเชิญเชิญ
เออเอาสี่ล้านสามแสน
ครับ
ไอ้นั่นลงไปดูบอยเพราะว่าศพสิลงเลยลองขอบใจอยู่
ใช้ผ้ามาใช้
เอา
เดี๋ยวจะอันนั้นเนาะทุกคน
พ่อภาพมันมีเงาตันพ่อผีบ่ได้ได้
สีใหญ่ซบออกเลยเนาะ
ก็มีมาโอ้ยมาเอื้อนขอเด้บักไงบักไง
ขอบใจเด้อ อ่า ขอบใจเอื้อยอ้ายทาง ยู เอส เอ เนาะที่เพิ่นช่วยกินทานนำนั่นนี่ ขอบใจหลายๆเนาะเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้มันเวลาเสียเอาศพลงป่าช้านะ
แม่น
เออไป
เขาจะฝ่าวเลยเนาะทุกคนเนาะ
เอาลูก
ข้าวแน่ทุกคนเนาะบ่ได้เลิกงาน
เออบรรยากาศ
ไปทุกคน คลิปนี้เขาก็ที่โจ้ไปสำเนียงของเราทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะ ช่วยเบียร์ช่วยงานทีมงานก่อน
ข้าวก่อนข้าวหนึ่ง
ไป
เรื่องขนมได้ก็ขึ้นมาจะได้ยังกิน
พี่น้องทุกคน ถ้าพี่ก็คิดว่าปราสาทน่าจะอยู่ในเนาะ น่าจะอยู่ในแบบเป็น ซอยเข้าไปอย่างนั้นคืออยู่แบบปากเซ่ซังเนาะแต่ว่าอยู่นี่ปราสาท
เออที่ก็ไปรักแปดแล้วตัวเรียนเนาะ
นักแก่เนี่ย
ปราสาทมันอยู่แคมทางเนาะทุกคน
มาเก่าก็มีกันแล้วแต่
เงิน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 ไปอ่ะ
เฮ้ย
นี่ก็เดี๋ยวนะ
ไปซื้อเด็กที่เนาะ
อืม
ใบหยัง
ไปฮะอ๋อเงินเหียเดี๋ยว
บ่เขาตั้งทิ้ง
ทีมงานเนาะ
สวัสดี
เขาตั้งทีมงานศพ
อืมงานศพ สบายดี
บ่าวแถวครบทีมงานเนาะ
สบายดีเพิ่นก็คอยเนาะ
ทีมงานขางัวเมื่อคืนนี้ โอ้
สบายดีว่าสุข
ผู้ช่วยขาก็ไปช่วยขาเนาะผู้ไปนอนก็ไปนอน
นอนกลนน้ำลาย
ผู้ก้นน้ำก็มีโอ้ยจะเป็นคักๆเนาะมีแต่ผู้คักๆแต่
น้ำลายเรือ
เพิ่นคือสิฟันว่านอนอยู่ห้องแอมบ่ได้
ว่า เมื่อคืนนี่ Bao Deam ก็นอนเนาะโอ้ยจะผู้ใดแต่ผู้ใดเนาะไปถ่ายเอา เมื่อยแห้งพี่น้องเลย
เป็นตัวประกอบในงานเนาะ
แม่น เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนำนะทุกคนเนาะ
ตอนเก็บดอกเก็บดูกันเนาะ
การจัด
นี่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 
การสถาปนา
ก้อยแต่ว่าฮะ
กิจศพอยู่บ้านเฮา
ก้อยแต่ว่า
ใส่เสือกูอีก
อากอยก็อยู่นี่เนาะอากอยกับอลิตาพวกมา การสถานะปารกิจศพนี่แม่น
อิหยังก่อนการหยัง
สถาปากิจศพบ่อีสัง
ไปไปไป ไปไปไป
ภารกิจจบ
โอ้ยากแล้วเอิ้นเอิ้นภาษาบ้านเฮาซะ
จูดชก
จูดศพ
บางทีถ้าตัวบ้านปลาโลเขาขาดตัว อยู่เงี้ยบ้าน ปลา
คนหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ ว้าพี่แท้ทีเด็ดอยู่พี่ได้ดิ ทีเด็ดอยู่พี่ได้ทีเด็ด
ขายน้ำจะมันเป็นแต่จะมันเป็นแต่ซื้อน้ำ
กินลิโลเป็นไงวะ
อืม
ลิโล
ยังดีโด
อ๋อยังจากลิโล
นี่โลสม
มันนี่ขอหยาดเอาเงินหวานเด้อ
สอบมา
สอบมา บอกวิธีวิธีเขาจะเขาไก่เด้ให้จะได้ควงใหม่เขาเขาไก่
ต้องเหยียบมือมันเลยเหยียบมันก็งึ้งกันอีก
ซื้อนำเนี่ยเด้อซื้อนำเนี่ย
ดีลูกะ
ดีเด้อคนเนาะ โอ้โห มันจะไม่จิ้มเขียวมัน ประเพณีลาวเขาก็คือเนาะ นี่แหละเขาจะใส่เข้ามาคล้ายหนำนอนหนำมันจะว่ามา ใส่เข้ามาสื่อเนาะ
เขาเอาเอายังวะเอาไปใหม่แท้ซื้อเอา
แม่นเอาใบใหม่ใช่ไหมมาซื้อตามตามคลองประเพณีลาวเขาเนี่ย
อืม
อ่า
มันมีแต่ซื้อแต่น้ำเนาะ
เอาทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะ หยุดไว้สำนีก่อนเนาะโจไว้สำนีก่อน
นี่น่าเลยบอกว่าไง
ยังอันนี้ มีสองการเรือมาอันนั้นไปอีก
เดี๋ยวมาแต่เทคบ่เดือจะได้ขึ้นเฮ็ดรอเลย
แต่งตัวโอ้
เออ
เห็นว่ากูใส่เสือมันก็ไปยืมของของกูเลยว่าบิ๊กยืมเสือให้
เชื่อกู
เสือคือกันเนาะ
จะไปดินไผ่เอากูได้เห็นไปใส่ตัวนี้
มาของกู
มันบอก
เอาละ
เขาจะไหน
มันว่าวันเกิดมึงให้มันน้อยหนึ่งงานซุปโพคำซีหายบักเลยลายมันหน่อยใจ
ก็ว่าไปจะได้เขาเสียน้ำมัน
เปล่าว่า
บ่ว่า
พวกมึงก็ใต้ที่เขาหายหลาย
กูให้ตั้งหลานอันนั้นพุ่น
ฮะ
เออกูให้อันบักชีหลานสาม
ๆหามันดิ
กูให้มันสองพันหากซ้ำกันมันลายกูอ่ะ
บอกมันที่ว่าซ้ำกันได้
หน่อยใจบ่ฮะ
ไก่
อันนั้นก็หลานสองหันลืมกันแสนเดียว
ว่าเอองานมึงใช่กัน
บ่ว่าหน่อยใจบ่สุก
มันจะตอบไปเนี่ยมันมันตอบมาจากไหนเนี่ย
อะไรบอกบี
มึงซื้อไหมกูอยู่สายสาก เดี๋ยวโมงกูอีกแล้วเว้ย
อันนี้ เว้าหยอกเว้าหัวเว้าม่วนกันซื่อๆเด้อเพื่อคลายเครียดเนาะทุกคนเนาะเว้าหยอกกันดิน
กูนอน
เพื่อบ่ให้สถานการณ์ตึงเครียดเนาะพี่น้อง
ไปที่งานเขาได้ไป
บ่อยากให้โศกให้เศร้าหั้นนะ
ไปที่
เพราะว่าบางคนตอนจะขึ้นมาหลายคนก็ขอมาก่อนว่าเออถ่ายเบิ่งได้เด้อไปฮอดนะ
อันนั้นก็จะเป็นบ้านคำซี
นี่เนาะทุกคนเนาะจะถ่ายเบิ่งนี่แหละ
ใกล้ๆกันนึง อันนี้ก็จะเป็นบ้านคำซี ภาษาการก้างนะระหว่างบ้าน
เอฟ ซี อ่าคือ
อย่าดราม่าเด้อทุกคนอันนี้เขาบอกแบบว่าหยอกเนาะบ่ให้สถานการณ์ตึงเครียดเนาะ ก็คืออยากให้
ดราม่าได้มันแนวเว้าได้ของสองคอนเสิร์ตงานอันนี้ได้เจ้าเว้า
<laughs> เพื่อบ่ให้สถานการณ์ตึงเครียดนะพี่น้อง ถ้าไผหูจะหูดีเนาะถ้าไผหูทีมงานเนาะจะโจดโจดกันดิน
บ่ให้โศกให้เศร้านะ
แม่น
ผู้เสียหายเสีย
ขวานซ้ายเปื่อยใช่มันรุดลงมาอย่างนี้
แม่น
ฮะ
บ่แม่นครับ สายสัญญาณโทรศัพท์
แม่นจัง
อืม ไป
หยุดก่อน
<laughs> ไม่เป็นก็เอาบ่
ก็เอาไม่เป็น
มอนี่
เออ
เอาใหม่ใต้เลย
มา
บุกี้มีผู้เชษมาได้นะบักอะไร
เข้าใหม่ใต้บ่
ข้อไปถือหยังข้อ
เมื่อคืนไปเข้าห้องกระบอกไอ
ข้อไปถือหยังเมื่อไปนำกันมันจะขึ้น
คือเจ๊ขาวหรูประจำเมื่อคืน
ไปตอนเจ็ดโมงเนาะ
อันนี้หมดกัดหมดกัดเนาะคันๆ
มีแบบว่าบ่เปิดห้องให้
เปิดอยู่
ตอนได้
เดี๋ยวบ่ไปคอ ว่าสิจัดสุดใหญ่ให้ ไปสมคนนี่เนาะจะเป็น อีจังนะ
อันนี้
เอางานใหม่
ขาวอันนี้เป็น
แฟนจะขาวบ่นี่โอ้ฉันไม่ได้แฟนหล่อแท้
เป็นหล่อเนาะ
หล่อแฮง
เบิ่งบางคนกระดาเคียวใส่ได้
ไปไปไปปงถูกปงเทียน
ปงทุนกันตอนนี้ก่อนเนาะ นะ เบาดี
โอ้งานปงศพไปคือมีแต่ผู้หล่อๆเพราะว่างานปงศพอ่าพ่อเบา
ไปแล้วไปแล้ว คำสี่บาท คำสี่
เนี่ยทุกคน
ของยิ่งเจอ
ตอนนี้เราก็ถือว่า เสร็จภารกิจเด้อเนาะคือ ไปส่ง พอคำซีบันพินเนาะ ส่งสการเรา ก็ไปที่เรียบร้อยเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วคือเราสิกลับมาบ้านคำซีอีกครั้งเนาะ มาเนี่ยแหละ นัดกันร่วมกันมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่เนาะทุกคน ก็ เนาะธรรมดาแหละเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคนเนาะที่ว่าไผทุกคนก็น่าจะฮอดจุดนั้นอยู่แล้วบ่ว่ามือใดมือหนึ่งเนาะ
กินนี้มันคือเว้าอยู่
ก็จะได้ก็สู้ๆคำศรีเลย เพราะว่า คนที่ยังก็สู้ต่อไปเนาะคนที่ตายจากไปเขาก็ไปดีเลยถือว่าวิดเวียนวิดกรรมไปเนาะทุกคนเกิดมา สิว่ามาใส่เวรใส่กรรมก็ว่าไร เดี๋ยวแต่มุมมองเนาะ เอาทุกคนคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้เด้อฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮาแน่
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปเนาะ
เอ้ามันสิจอดนะวะ กูพี่ถอยไปจอด
โอ้ผมเห็นไว้คอ อันนี้บ่แม่นห้อยมดกัดเด้อห้อยเจ๊ขาวหลุด <laughs> บ่แม่นเนาะห้อยมดกัดพี่น้อง ไปยืนเมื่อกี้นี่ เอาทุกคนเจอกันคลิปหน้า